ผมชื่อเอก ทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยที่เขื่อนภูมิพลมา10กว่าปีแล้ว เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน เป็นเหตุการณ์ที่ผมยังจำได้ติดตาและขนลุกทุกครั้งที่นึกถึง คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืด อากาศเย็นผิดปกติ ผมเดินตรวจตราความเรียบร้อยตามปกติ จนกระทั่งมาถึงบริเวณอุโมงค์ระบายน้ำที่อยู่ลึกลงไปในตัวเขื่อน อุโมงค์นี้ปกติก็เงียบสงัดอยู่แล้ว แต่คืนนั้นมันวังเวงเป็นพิเศษ เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองอยู่ ระหว่างที่เดินเข้าไปในอุโมงค์ ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนเสียงอะไรบางอย่างกระทบกับเหล็ก ดัง ก้อง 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 สะท้อนไปมาถึง3 ครั้ง เสียงมันดังก้องกังวานในอุโมงค์ที่เงียบสงัดทำให้ผมใจเต้นแรง ผมหยุดเดินแล้วตั้งใจฟัง เสียงนั้นเงียบหายไป ผมพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงอะไรบางอย่างที่เกิดจากแรงดันน้ำ หรืออาจจะเป็นแค่จินตนาการของผมเอง แต่ใจมันก็ยังหวิวหวิวบอกไม่ถูก ผมตัดสินใจเดินหน้าต่อ แต่ก็เดินด้วยความระมัดระวังมากขึ้น มือก็กำกระบอกไฟฉายแน่น สายตาสอดส่ายไปรอบๆ จนกระทั่งมาถึงช่วงกลางของอุโมงค์ ผมก็ต้องหยุดชะงัด ตรงหน้าผมมีเงาดำทะมึนขนาดใหญ่อยู่ มันสูงเกือบจะรดเพดานอุโมงค์ รูปร่างคล้ายคน แต่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ผมพยายามส่องไฟฉายไปที่เงา แต่แสงไฟกลับส่องทะลุผ่านไปได้ เหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ผมยืนตัวแข็งทื่อ ขนลุกซู่ไปทั้งตัว ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ยืนจ้องเงานั้นด้วยความหวาดกลัว หัวใจเต้นระรัวเหมือนกลองศึก ทันใดนั้นเงาดำก็เริ่มเคลื่อนไหว มันค่อยๆเลื่อนเข้ามาใกล้ผมทีละนิด ทีละนิด ผมรู้สึกเหมือนมีใครเอามีดเย็นๆ มากรีดที่ต้นคอ ผมหายใจแทบไม่ออก ผมรวบรวมสติทั้งหมดที่มี แล้วตัดสินใจวิ่ง วิ่งสุดชีวิต วิ่งหนีออกจากอุโมงค์ วิ่งโดยไม่หันหลังกลับมามอง ผมวิ่งออกมาจนถึงด้านนอกอุโมงค์ วิ่งจนถึงป้อมยาม ผมทรุดตัวลงกับพื้น หอบหายใจอย่างหนัก เหงื่อไหลท่วมตัว ผมเล่าเรื่องที่เจอให้เพื่อนร่วมงานฟัง พวกเขาต่างก็บอกว่าผมคงคิดมากไปเอง หรืออาจจะตาฝาด แต่ผมรู้ดีว่าสิ่งที่ผมเห็นมันคืออะไร มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ และมันไม่ใช่จินตนาการ หลังจากคืนนั้น ผมก็ไม่เคยกล้าเข้าไปในอุโมงค์นั้นอีกเลย ผมขอเปลี่ยนเวรไปทำหน้าที่อื่นแทน ถึงแม้ว่าเรื่องราวนี้จะผ่านมาหลายปีแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมนึกถึง ผมก็ยังรู้สึกหวาดกลัวอยู่เสมอ และผมเชื่อว่าเสียงเหล็กที่ดังก้องกังวานในอุโมงค์นั้น มันไม่ใช่แค่เสียงธรรมดาๆแน่นอน